โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Pokemon Brick Bronze นะครับ ก็อยู่กันใน part ที่น่าจะ 28 แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นไข้นะฮะ เลยก็อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะฮะ ถึงไม่ได้เป็นไข้ก็ติดขัดอยู่ดีนะ <laughs> จากที่จำได้ ก็เดี๋ยว part นี้ผมจะมาตียิมแล้วกันนะฮะ ส่วน part หน้าผมจะพาไปหาไททันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้โปเกมอน ผมพร้อมแล้วนะ ก็คือตอนแรกก็กะจะพาไปหาไททันก่อนแหละ แต่ว่า ก็นะ ตียิมก่อนแล้วกันนะครับ จะได้หมดไปเป็นอย่างๆนะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะพาไปเอาของใน Route 15ก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ยังไงอะยังเอาไม่ครบเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะไปเอาของใน Route 15ก่อน ลืมไปเลย จะได้แบบมาหาหลังไม้ด้วยนะฮะ เราได้ Never Melt Ice นะฮะ น่าจะเป็น น้ำแข็งใช่ไหม ไอ้ก้อนน้ำแข็งอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่นะฮะ น่าจะไว้ใส่แบบ ให้ธาตุน้ำแข็งนะ เพื่อจะได้บูตพลังได้ดีนะฮะ เดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ไมค์มันช็อตอยู่นะฮะ อยากจะได้ไปดู Route 15ด้วย โอเค กลับมาต่อนะฮะ ไปเปิด Route 15มาแล้ว เดี๋ยวลืมเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ไปดู Route 15มาแล้วนะฮะ ก็ อย่างที่บอกมันจะมีโปเกมอน Legendary ก็เป็นลาเทียกับลาทิออสใช่ไหม ก็นั่นแหละ อันนั้นคือ Legendary นะฮะ ที่หาได้นะฮะ แล้วก็จะมีโปเกมอนที่อยู่ ใน route นี้อีกก็คือ ตัวที่ผมเคยเจอไปนะฮะ ก็จะมีสโนเวอร์นะฮะ สวีนัมใช่ไหม สโนรันนะฮะ ตัวที่ผมอยากได้นะฮะ ที่แบบ จะเป็นคุมผ้าห่มนะฮะ ราคานี้ก็เป็นตัวเทียนนะฮะ ตัว rare ก็จะไม่ใช่ rare อย่างเดียวเป็น very rare ด้วยนะฮะ ได้ในตอนกลางคืนโอกาสจับอยู่ที่ 1/80 ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ก็ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยจับเนี่ยยากแน่นอนนะ <laughs> เป็นชื่ออะไรเนี่ย สนิวเซลอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ตามน้ำก็จะมี แน่นอนให้เมจิคาร์ฟนะฮะ แล้วก็จะมีสเฟลนะฮะ ไอตัวปลาอะไรสักอย่าง แล้วก็มีแมวน้ำก็ซีลนะฮะ แล้วก็ มี ตัว very rare ก็จะเป็น เบิร์กมิดเบิร์กไมอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ไปเอาตรงจุดอื่นต่อนะ ตอนนี้เหลือ ของกันสุดท้ายนะฮะ จะอยู่ตรง อยู่ข้างหลังนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เอาเราต้องเดินด้วยเหรอ แป๊บหนึ่ง อ๋อ ต้องเข้าทางนี้ <laughs> ว่าแล้ว เดี๋ยว ว่าแล้วไปกูเดินตรงนี้ไม่ได้ โอ้โห ใครจะไปรู้ที่ไหนได้ มันต้องเดินขอบนี้นะฮะ ถึงจะ เข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวมาเก็บของ ได้ทีม 102 มานะฮะ เดี๋ยว ดูแป๊บหนึ่ง ว่ามัน Waterfall นะฮะ วิพลังแรงนั่นแหละธาตุน้ำด้วยฮะ สุดยอดมาก โอเค กลับมาต่อนะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้คือ <laughs> โปเกมอนในการต่อสู้นี่บอกเลยนะฮะ ย่ำแย่มาก <laughs> เพราะด้วยความที่ไม่รู้จะเอาตัวอะไรนะฮะ ไม่มีตัวไหนที่เกินเวล 60 สักตัวนะฮะ ก็เลยก็จัดไว้แบบนี้ละกันนะฮะ ก็ ไม่ไหวก็คือไม่ไหวอะ แต่ว่าต้องไหวอะ บอกเลยไปลุยกันเลยละกันนะฮะ เราเอาไลเบเรียนมาไว้ตรงนี้นะฮะ โดดไม่ได้ด้วยกูลืม ต้องขึ้นอันนี้แล้วก็อ้อมลงข้างล่าง แล้วก็ไป what the fuck จะให้ก้าวอ้อมไปไกลไปไหนเนี่ย อันนี้มาทางนี้ได้ด้วยเว้ย เอา กูอ้อมมาไหนกูเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้านี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอทางขึ้นละ ข้างหน้านี่คืออะไรฮะ โอ้โห รอบๆนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ เออ <laughs> รู้แล้วครับ เดี๋ยวกำลังไป เดี๋ยวนะ แถวนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม งั้นเราก็เข้าไปเลยแล้วกันปะ ลุยครับ เราจะไปตียิมที่7กันแล้วนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แล้วคืออย่างหนึ่งคือแบบ ยิมที่7มันจะออกแบบแนวแบบ <laughs> จะว่ายังไงฮะ คือมันเป็น แนวภาพขาวดำนะฮะ มันจะแบบเห็นเป็นมุมมอง คล้ายๆแบบ เคยเล่นเกมแบบมุมมองนี้ไหมฮะ เขาเรียกว่ามุมมองเลย18 บิตใช่ไหม ประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยมันจะโดดได้นะ เหมือนเล่นเกมอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก ผมชอบมากฮะ บอกเลย โอ้โห ข้างล่างนี่คืออะไร ไม่รู้ เราไปต่อ ข้างล่างนี่คืออะไรฮะ ลองลงไปดูไหม อ้าว ลงไม่ได้ด้วย เอาลง <laughs> ลงไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร โอเค งั้นเราไปเดี๋ยว อุ้ย มีบันไดให้ทำไมอ๋อขึ้นได้นะ อันนี้คือใคร ยิมคนแรก อ๋อ ลงทางลัดก็ได้ใช่ไหม ตอนแรก อันนี้คืออะไรฮะ เฮ้ย ต้อง โอ้โห ต่อสัญลักษณ์ได้ด้วยฮะ อย่าด่วนด่วน Keep wake up wake up ฮะ ตื่นได้แล้ว อันนี้ล่ะ เอ้ย อันนี้ โอ้โห ทำดีมากอะ สุดยอดฮะ The Shadow Don't Sleep ในเงามืด จะไม่หลับเหรอ อย่าหลับ อ๋อ ถ้าเกิดอยู่ในความมืดนะฮะ ห้ามหลับเด็ดขาดอะไรประมาณนั้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> เราวิ่งสวนกันมาคือ มายิมนี้นี่คือเห็นกันได้ไหม นั่นไงผมว่าเราต้องเจอฮะ ตีก่อน มาตีกันก่อนฮะ ก่อนจะไป ต้องให้ครบทุกคนนะฮะ ก็คือแบบ โปเกมอนก็ยังเป็นขาวดำนะ <laughs> มันกันเลยทีเดียวบอกตรง เอาท่า Hammer เฮ้ยจริงๆมันแพ้ fighting ผมควรเก็บ fighting ไว้นะเอาจริงๆเนี่ยเห็นไหม ควรเก็บไว้นะฮะเพราะว่า fighting มันมีน้อยไงฮะแล้วคราวนี้ Hammer Arm มัน มีอยู่แค่10ทีนะฮะเพราะฉะนั้นเก็บไว้สำหรับหัวหน้ายิมดีกว่าฮะให้ไลเพอเรียนตีนะครับ สวิตช์ไหม yes เปลี่ยนตัวมาเล่นก่อนนะฮะเพราะว่า เอาสกายเซอร์ก็ดีนะเพราะว่า ยังไงอ่ะมันก็แพ้แมลงแบบสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมใช้สกายเซอร์จะดีมากนะฮะแล้วอีกอย่างคือมัน ยังไงมันตีสกายมันตีแมลงไม่เข้าด้วยนะครับประเด็น เนี่ย ได้อยู่นะฮะใช้ท่าแมลงใส่นะฮะ มันตีไม่เข้า ก็รู้ว่าตีไม่เข้าอะนะแต่มันก็เจ็บอยู่นะ <laughs> มันก็เจ็บอยู่นะ คำรามใส่นะฮะ ว่าไงตายอยู่ดีครับบอกเลยน้อง อะไรน้องหมา ไหมอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้โอ้ได้ 3,000 นะ 3,000 เลย 3,000 EXP นะ สำหรับเมนเวล 71 นะฮะ จะส่ง ไม้หน้ามานะฮะสวิตไหมไม่สวิตนะฮะ เดี๋ยวเราชุบชีวิตได้นะสกายเซอร์ถ้าเราจำเป็นต้องมีนายอีกรอบหนึ่งนะครับสกายเซอร์เป็น ยังไงให้หยอผมอยากรู้นะคือถ้ามันไม่แรงใช่ไหมนะ <laughs> ทำไมมันเบาๆ แพ้ Dark ด้วยกันด้วยนะแต่ว่าใช้นี่ละดีละเดี๋ยวผมดูสกายเซอร์แป๊บนึงนะ มันแปลกๆคือ speed น้อยใช่ไหม speed ก็ไม่เชิงว่าน้อยนะแต่จะไปเน้นพวก Attack มากกว่าก็ถือว่าน้อยนั่นแหละ98นะฮะ อันนี้น่าจะอยู่ที่100กว่าๆนะน่าจะเน้น speed นะฮะ โอ้โหเจ็บมากไม่ทันได้ไปไหนเลยอะ โอ้โห ได้ 3,000 นะฮะ ได้โบนัสโอเค สกายเซอร์ถูก ล้อเลียนแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมมันใช่ล้อเลียนไหมโอ้โหแล้วไปยืนออะไรกันตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับเฮ้ยนี่มี อ๋อทางที่ตกลงมาเมื่อกี้นะฮะถ้าเกิด ไม่ตกก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าอันนี้มันจะรู้สึกว่าจะเป็นทางลัดได้อย่างดีนะฮะคำพิมพ์กันทีนี่คือไม่เห็นตัวอักษรกันเลยทีเดียวนะนี่ Wake Up เห็นแล้วอันนี้ The Shadow Don't Sleep คือในความมืดห้ามหลับนะฮะ อะไรประมาณนั้น ทำ ยังไงข้างบนมีคน อ๋อ เอา วัดวะ ไอ้ตรงนี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอตอนแรก อะไรมันนี่ ไอเราก็งงอะไรวะจะไปทางไหนวะนึกตอนแรก ไม่คิดว่าจะมีตรงนี้ไง <laughs> ให้ตายเหอะอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเวลมันเยอะจังวะแต่ละตัว ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนก็ได้ฮะเอาเถอะเอาจริงๆเพราะว่า critical hit นะแต่ว่าอุ๊ย มึงตีกูนึกว่ามึงมีทีเดียวที่ไหนได้ตี3ฮิตฮะแรงอยู่นะเนี่ย อุ๊ย อุ้ยตีไม่เข้าเหรอ ตีไม่เข้าอ่ะ บอลลันอีกแล้วอุ้ยเจ็บว่ะ ถ้าเหล็กมันแพ้เหล็กปะวะมันแพ้ steel ไหม ไม่รู้ไม่มีบอกเราลองใช้ไปก่อนนะฮะ บอลลันอีกแล้วอุ้ย อุ้ยกูลืมไปกูเป็นหิน หินโดน critical รัวๆเลยฮะบอกเลย อุ้ยไม่แรงเลยอะ ไม่แรงเลยฮะ Double Edge ใส่แล้วกันนะ อือหืออือหืออือหือนกมันจะอึดไปไหนวะเนี่ย มันต้อง double hit ไม่ใช่เหรอ Double Edge อะ <laughs> มันต้องตี2ทีดิ โอ้ไม่ไหวเลยนะจริง แรงมากฮะ Recoil Double Edge ตึกโอเคเรียบร้อย คือถ้า normal ชนะทุกอย่างนะฮะ <laughs> ดีแล้วแต่ว่ามันจะไม่ค่อยติดเอฟเฟกต์ติดอะไรนะฮะถ้าเกิดใช้ท่า normal ธรรมดาเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมอยากรู้อยู่เหมือนกันนะว่า จะส่งอะไรเนี่ย สกูแทนเหรอ จัดเลยไหม จัดเลยก็ได้นะฮะเพราะว่า Dark ปะทะ Dark น่าจะได้อยู่ damage ธรรมดานะฮะ มันนี้ Dark พิษใช่ไหมเนี่ย คือ อยากรู้อย่างหนึ่ง ชุบชีวิต <laughs> เหลือเดียว เฮ้ยไม่ได้เหลือเดียวฮะเหลือเยอะอยู่เหลือตั้ง6อันเนี่ยได้อยู่ฮะ Mega เลยฮะ Rock Smash ใส่ จัดไปฮะในเวลา reaction นะฮะ Mega แบบขาวดำฮะสุดยอดมากโคตรเท่ นอ ดูเงานั่นสิ นี่มัน ทารันติต้าที่สุดโค้ยนะฮะมันระเบิดตัวเองตายแล้วไม่เข้าตัวด้วยขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณสุดๆเลย ดีแล้วระเบิดตัวเองตายนะจะได้ไม่เป็นภาระของผมนะฮะ จะได้แบบผ่านไปง่ายๆหน่อย เอาไทรันมันเมื่อกี้มันบอกว่าไทรานิต้าใช้Rock Smash นะฮะแต่ไม่มีเป้าหมายแล้วก็จะมีได้ไงล่ะ มันไปแล้วอ่ะ <laughs> มันระเบิดตัวเองตายแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ยสเปรย์ใช้มินทานิต้าลองเกอร์เอ็กซ์เคป คือหนีไม่ได้เหรอ โดน buff Sandstorm นะฮะ เบือง skill ดูไม่ได้ขออีกรอบนึง อ้าวกันได้อีกแล้วกูเปลี่ยน skill แป๊บ <laughs> โอ้ย Shadow Ball สวยละ สวยละฮะแพ้ฮะอ่ะจะ อ่ะ ไอเราก็อุตส่าห์กลัวนี่ไม่เข้าหรอกเหรอ งั้นลองใช้ Dark เหมือนกันฮะจำได้ว่าเข้าอยู่นะ เนี่ย Dark จะเป็น เวลาใช้แล้วมันจะธรรมดาทำไมมันตีธรรมดามันแรงจังทำไมใช้ skill เราไม่แรง ให้ตายเหอะ เพื่ออะไรเดี๋ย ตีไปก่อนนะตึกเรียบร้อยมันมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วมันมี3ตัวฮะ เรียบร้อยทุกตัวละสกายเซอร์เวล65โอเคเรียบร้อย หน้าตาผู้เองเป็นยังไงว่ารอเราไว้เนี่ยรอเหมือนเราไหมรอโอ้โหนี่เขารอกันขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเรา เอาติดหัวไปไม่ได้ ติดหัวเอาไปได้นะ แต่ว่าไม่ไปอ่ะ ปึ๊บ <laughs> ไม่ไปเดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้ ไหนคนไหนคือ gym leader นะฮะ นี่คือ gym leader วัด ไม่ใช่ กดที่ไหนอ๋อสวิตช์ข้างบนนี้ฮะ ปึ้งอ๋อ โอเค เนี่ยนี่ตามกันตามติดชีวิตเลยดีว่ะ รอกันได้ไงเนี่ยสงสัยไม่มีอะไรทำกันแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ดีนะฮะที่มาคอยบอกก็ ขอบคุณมากเลยนะฮะอันนี้ใครเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ Very Traveler นะฮะ ฉันชื่อว่าซีกนะฮะและฉันก็ เป็น หัวหน้ายิม ฉันพนันเลยว่านายกำลังสนใจที่จะหาทางผ่าน ในความมืดนะฮะ ที่ห่างไกลนี้เหรอ คือประมาณว่าอันนี้เป็น gym leader นะฮะเราต้องคุยกับมันก่อนเรื่องปกตินะฮะ นาย แบบควบคุมนั่นไงเจอซีกแล้วฮะคือผมสู้ครบเลยใช่ไหม1 2 3ไอ้นี่ฮะ1 2ใช่ไหม1 2 3 บอท1 2ใช่ไหม1 2 3แล้วอีกตัวนี้อยู่ไหนฮะ ตีไปแล้วเหรอ เดี๋ยวมันธาตุอะไรมั้งเนี่ยไอ้นกเนี่ย นี่จะเป็นธาตุ dark นะฮะ dark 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 หิน dark เดี๋ยวโอเคจัดไปอย่าไปกังวลอะไรมากฮะตีก็คือตีมันไปเลย fighting แน่นอนฮะ ใช้ Feather Dance นะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้ Hammer Arm โอ้โหกันได้ด้วยอ่ะ โอ้โหสวยละ มันเป็น flying ด้วยนะฮะ ไงดีวะคือตีไม่เข้าเลยเหรอ ไม่ได้เหรอฮะ Feather Dance ลด Attack เหรอ เอ้ยไม่แรงเลยอะ มึงลดกูเยอะไปโอ้ดีอยู่มันจะได้แบบ รีเลือดได้ไวนะฮะ งั้นเราลองใช้ท่าพวกหินดูแล้วกันนะพวกดินดู Attack เพิ่มนะฮะ มันลดเราเพิ่มใช่ไหมเนี่ย Became Confused <laughs> สวยละ โดน Confused แล้วฮะ Rock Smash ใส่ดูฮะโดน Confuse อีกแล้วตุบ Rock Smash เติกอุ๊ยได้ทีก็แรงนะเนี่ย โอ้โหสวยละ รำคาญมากฮะบอกเลยเนี่ย คือรำคาญมันมากฮะเพราะว่ามัน confuse ใส่ผมไงฮะก็คือตัวผมนี่มันโดนสถานะสักนั่นโดน confusion แล้วนะ ได้อยู่อ่ะมาดิ เรียบร้อยฮะ 1ตัว โอ้โห แล้วมันมีตั้ง5ตัวเวน แล้วยิมนี้มันยากอยู่นะ แต่ว่า คือคนในยิมก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะ มันผ่านง่ายๆนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความยากนี่ใช่เลยนะฮะ เราลองเปลี่ยนตัวอื่นมาก่อนนะฮะ จริงๆก็อยากลองใช้ไลเบเรียนต่อนะ เพราะว่าไลเบเรียนเลือดเยอะยังไม่อยากเสี่ยงกับไทรานิต้าตรงไหนนะ เท่าไหร่นะฮะ ตรงไหนอะ แล้วกูพูดอะไรของกูเนี่ย เป็นไข้แล้ว สมองนี่ไปหมดละ อันนี้ คอกโคไดนะฮะ จำได้ว่าเป็นหินใช่ไหม <laughs> เป็นหิน เดี๋ยว เป็นดินนี่หว่า ไม่ใช่หิน ช่างมัน <laughs> ว่าถ้าเกิดมันเป็น โอ้โห กูลืมไปกูแพ้ดินเวนละ ตึก เอ้ย ก็ได้อยู่อะ ถือว่าเอามันตัวเดียวลงนะ เพราะว่า หินแพ้ดิน ดินแพ้หินนะฮะ แล้วคือมัน ผมมีแต่ดินไงฮะ ตีมันเข้าไปก็ไม่เข้าหรอกเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่ <laughs> ไม่เสี่ยงนะ รู้งี้น่าจะเอาไทรานิต้าออกมาเนาะ ใช้ล็อกเอทใส่นี่ รู้เรื่องนะฮะ มีเหลืองกันเลยทีเดียว บิชชาร์ปนะฮะ โห ไอ้มดนี่เองฮะ มดนี่มันจะเป็นท่าเหล็กกับ fighting นะฮะ เฮ้ย ธาตุเหล็ก เฮ้ย ไม่ใช่ธาตุเหล็กกับ fighting ดิ มันจะเป็น เหล็กกับ dark นะฮะ แต่จริงๆ คือมันมีท่า fighting เยอะเหมือนกันนะ เอาจริงๆเลย ถ้าจำไม่ผิด ตึก เรียบร้อย มันจะเหลือเลือดไว้ทำไมเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> สวยละ เราต้องรีบเพิ่มเลือดแล้วฮะ รู้สึกไทรานิต้าเป็น เอาไงเดี๋ยว ผมกลัวตายมากเลย อย่าชุบชีวิตเอาละกันนะฮะ ไม่เป็นไร มา ขออีกทีนึง Iron Head อุ๊ย โอ้โห หมดเลยอะ สวยแล้ว เอาดิ มา กลัวเราเอาซาราเมนมาก็ได้นะฮะ มันน่าจะตีผมไม่เข้าหรือเปล่าบางที เพราะมันไม่มีบอกนะฮะ ตีเข้าไม่เข้า แต่ที่รู้มัน ไม่โดนพลังจิตแน่นอนใช้ Double Edge แล้วกันนะฮะ ตุบ เพราะว่าเข้าอยู่นะ เดี๋ยวลองใช้ไฟด้วย ไม่รู้ไฟเข้าหรือเปล่านะครับ มา ไปแล้ว ปั๊ม EXP ได้ดีมากนะ อยากชุบชีวิตว่ะ ว่าผมชุบชีวิตไว้ดีกว่านะ เพราะว่าแบบ สวิตช์ไหมไม่สวิตช์ฮะ คือผม ชุบชีวิต อะไรอะไลเพเรียนไว้ก็ดีนะ เพราะว่า มันจะได้เวลด้วยไงฮะ จะได้คุ้มๆไปเลย รีเฟรชไปก่อนนะ ขึ้นสนามละ ตัวเสร็จ โอ้ โดนพิษอีก เว้ยเนย ลดเลือดเรื่อยๆ ลด โอ้ย ลดไม่เยอะเท่าไหร่ แต่โดนลดนานๆก็เจ็บเหมือนกันนะ เพิ่มเลือด อุ้ย เพิ่มเยอะอยู่ เพิ่มครึ่งนึงเนี่ย น่าอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาไลเพเรียนลงสนามใหม่นะ เราลองบินหนีกัน อย่างแรก ปึ๊บ บ๊ายบาย ลองฮะ อัมเบรอนนี่หว่า ไอตัวที่มัน อีวีนะ อีวีด้านมืดนะฮะ ล่างมืด ที่มันเอาไว้อัพตอนกลางคืนนะฮะ ไฟใส่ปึ้ง เฮ้ย แรง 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 ใช้ไม่ไหวก็แรงอยู่นะ โดน confuse อีกเบน มีแต่ตัว confuse นะฮะ ใคร add มา โอเครับนะฮะ ถ้าเกิดเห็นในเกมผมรับหมดนะ บอกแล้ว โอ้โห โดน confuse Confuse แรงมากอะแต่ใช้ Flamethrower ใส่ได้อยู่โอเคโอ้ ไฟสีดำ อุ้ยไม่แรงเลยอะ โอ้โหต้องเพิ่มเลือดได้ด้วยเวนผมลืมไปพวกร่างมูนเนี่ย คือมันจะแบบ รีเลือดได้นะฮะไอตัวพวกนี้แกผิดไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะใช้ใส่ผมอีกแน่นอนเลยแหละถ้าจำไม่ผิด Moonlight อีกแล้วเวน what the fuck ต้องตีสดกับมันแล้วฮะไม่ไหวละไม่รีแล้วเลือดเนี่ยมาถ้ามันจะฮิวขนาดนี้นะ โคสิตอีกแล้วว่าแล้วมันต้องใช้ไม่คุ้มฮะ คือมันใช้ได้เรื่อยๆซื้อยามาก็เท่านั้นเอาจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นมันให้ตายนะ โดนพิษก็เอาเถอะมา ขออีก skill นึงมันก็ลาโลกแล้วแหละบอกเลย มาจัดไปครับ Moonlight เหรอเอาแล้ว Moonlight ตลอดเลยนะแล้วคือมันจะเหลือเลือดไว้แค่นี้ทำไมอยากรู้แค่นี้ โคตรขี้โกงอ่ะ คือมันจะให้หมดเลยก็ไม่หมดนะฮะมีการรีเลือดขึ้นเรื่อยๆอ่ะน่ะ Moonlight อีกแล้วเนี่ยแต่รอบนี้มึงตายเถอะเอาจริงตายเถอะ ตึก <laughs> กว่าจะหมด เวนมาก เวนมากๆฮะเหลืออีก2ตัวเนี่ยเหลือ Fighting นะฮะกับ Dark ให้ตายเถอะสวยละ ยากมากฮะไลเพเลียน สู้ไม่ไหวแน่นอนนะเพราะว่าไลเพเลียนหมด ท่านี้แล้วแถมยังติดพิษด้วย ลำบากละ เดี๋ยวเรา full heal ได้นะฮะไม่เป็นไรอย่าเปลี่ยนตัวอื่นมาแล้วก็ เสกทาไลต้าใหม่ได้นะแต่ไม่รู้มันชุบชีวิตมาใหม่ skill มันจะรีด้วยเปล่าไม่น่าจะรีนะฮะ แต่ full heal มันน่าจะรีได้เด็ อันนี้เป็น fighting นะ fighting โดน fighting ไม่ได้ดิ เอาไงเดีย Dark โอ้โหไม่แรงเลยชิบหายใช้เพื่ออะไรนะ เวนเอ้ย สวยละ โอ้โห มีท่าไหนจับจองมั้งเนี่ย Stone Edge เติร์กโอ้โห แรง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 อยู่ไม่ติดเอฟเฟกต์แต่แรงฮะถ้าเกิดโดนทีอ่ะ โอ้โห อันนี้แรงจริง ชิบหายแล้ว เปลี่ยนตัวมาก่อนเลยฮะแล้วก็รีบ ชุบ รีบชุบฮะรีบชุบ เอาใครมาก่อนเนี่ยสกายเซอร์เหรอเอาสกายเซอร์มายืน เฉยๆฮะเดี๋ยวผมจะ full heal ไม่ใช่ full heal ดิชุบชีวิต แม็กรีซีฟเลยฮะ รีซีฟไปเลย ให้ทารานิต้าฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะขอจัดการในนี้ให้ตายเอาจริงๆ โอ้โห รุนแรงมาก สวยละ ฮิวเลือดได้ด้วยฮะ ไม่ใช่ฮิวเลือดมันโดนลดเลือดนะฮะ เอาไงดีวะ ไลเพเรียนเราต้องพึ่งนายแล้วแหละ ใหญ่ปะทะใหญ่เอาดีมา ขอสักทีนึงนะฮะ ล็อกสไลด์ซวยละ แม่งทาหิน โอ้กูก็หินกับโอ้ ยังไงกันแน่ <laughs> ลืมไปผมเป็นดินกับหินพอดีเลยนะฮะ แล้วคือโดนทั้งคู่นี่ก็เจ็บทั้งคู่เดี๋ยว <laughs> โดนทั้งคู่ก็เจ็บทั้งคู่แน่นอนฮะ เรียนรู้ทาเลต้า Hyper Beam สู้นานมากฮะ รอบนี้ โอ้โห จำเป็น คือมันแรงฮะ แต่ว่าต้อง recharge ด้วยฮะ แรงมากอะ แต่ว่าต้องแบบ ยังไงอะ ต้องรอ recharge นะฮะ รู้สึกไอ้ท่านี้ไม่จำเป็นละ แรงนะแรงแรง แต่ว่าต้องใช้เวลา recharge ในครั้งต่อไปนะฮะ คือง่ายๆเลยแบบ ใช้ไปแล้วก็ต้องรอ turn ต่อไปนะฮะ ในการที่จะปล่อยมันได้นะฮะ ได้อยู่อะ แต่คือเราห้ามตายก่อนอะประมาณนั้น แต่โดนทีก็เจ็บอะเพราะว่าท่า normal ฮะ แต่จริงๆท่า normal มันไม่แพ้ทางนี่หว่า ลำบากเหมือนกันนะนะ จะส่งตัวสุดท้ายมาแล้วฮะ ไม่กลัวมาเลย ไอ้นี่มัน เมกาได้แน่นอนจำได้ ยังไงดีเนี่ย มันธาตุอะไรบ้างวะ มันไฟนะฮะ สวยละ ผมลืมไปหินแพ้ไฟครับ เมกาแล้วฮะ เป็นกวางนะฮะ ซึ่งเท่มาก เราไม่รู้หาจากไหนด้วยอยากได้เหมือนกันนะเนี่ย Mega Evolution ไปแล้วฮะ ใช้ Sludge Bomb นะฮะ เฮ้ย Sludge Bomb มันต้องระเบิดตัวเองตายใช่ไหม โอ้โห โอ้โหแรงนะฮะ แรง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  มึงแพ้ดินนี่หว่า แต่ถ้าโดนไฟทีก็ซวยอ่ะ เอาจริง โอ้แรงมากฮะ น่าอยู่อ่ะ มาเมกามาขนาดไหนกูวะ เมกาปะทะเมกาไปละก่อนหน้านั้นน่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ไอ้สัตว์ลืมไป <laughs> เมกาอยู่แล้ว งั้นก็ไม่ต้องนะ ใช้ดินใส่ฮะ เพราะมันแรงมากอะ Shadow Ball นะ มันเป็นไฟกับมืดแท้ๆใช้ Shadow Ball แล้วบอกเลยตูไม่แพ้เว้ย บ๊ายบาย เรียบร้อยฮะ โอ้โห ลำบากมาก <laughs> ลำบากสุดๆนะฮะ แต่ก็ผ่านมาได้นะฮะ <laughs> เวลเยอะเวลน้อยไม่สำคัญนะฮะ อยู่ที่การแพ้ทางนะครับ โอเค โอ้โห ได้ตังค์10,000เลย สุดยอดนะฮะ เตรียมนะฮะ part หน้า <laughs> บอลแน่นอนนะ เพราะว่ายังไม่ได้เติมมาฮะ ยังไม่อยากลงทุนสักเท่าไหร่นะ เก็บไว้ก่อน เขาจะให้ skill เรามานะฮะ เราชนะแล้วฮะ ได้ ตายยิมมาแล้ว แล้วรอนานมากอะ รอนานมากคนนี้ มันยากมาก <laughs> ตอนนี้โอ้โห ปลดล็อกเวล90กูขี้เกียจเวลอยู่เวล90แล้วเหรอ ใน ธาตุ Dark มานะฮะ เหมือน เขาได้เราได้สัญลักษณ์ยิมมานะฮะ แล้วก็ได้ธาตุ Dark มา อันหนึ่งธาตุ Dark คือธาตุอะไร อันหนึ่งนั่นไง กูว่าแล้วกูลืมสู้ไปคนหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งแค่นั้นน่ะ มีตัวเดียวใช่ไหมจำได้ฮะ ไม่ได้ไม่ได้เงินเนี่ยเรื่องเงินกับเวลเนี่ย มีกี่ตัวฮะ มี3ตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดหรือตัวเดียววะ3ตัว โอเคงั้นผมสู้ก่อนแล้วกันนะฮะก่อนไปเพราะว่าผมว่าอยู่ผมน่าจะลืมสู้กับ ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะใช่จริงๆด้วย เนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวนะฮะ ซึ่งผมลืมสู้ไปนะฮะ งั้นเราจัดการเลยแล้วกันสแนปใส่นะฮะ ล็อกสแมัชเติกเรียบร้อยโคตรรุนแรงแล้วเหลือเลือดไว้นิดเดียวอีกแล้วตลอดเลยโคตรเซ็ง <laughs> จะให้ตายก็ไม่ตายสักทีนะ เหลือไว้นิดนึงเอาแล้ว เอาวัดตายได้อ๋อโดน Sandstorm ใส่เหรอ น่าจะใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองอีกตัวหนึ่งนะฮะ อะไรนะคำ อีเดน คุยอะไรกันครับ <laughs> คุยอะไรกันไม่รู้นะฮะแต่ว่าตอนนี้จัดการให้หมดนะโอ้โหแรงนะเนี่ยแต่มันก็อึดใช่ไหม ได้อยู่อะ ได้อยู่อะ ขออีกสักท่าหนึ่งนะฮะ อ่ะ Rock Smash ใส่ทีนึงเรียบร้อยไปแล้วฮะ say goodbye กันเลยทีเดียวฮะ มาเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวหมานะฮะ ก็จำไม่ผิดหรอกมันเป็นตัวหมานะฮะ <laughs> คือชื่ออะไรนะไนท์ไม้ใช่ไหม ใช่ปะวะ ไม่ใช่เอาแล้ว ในนี้มันบอกเป็นหมา what the fuck <laughs> อะไรมันเนี่ย วิกิทำมาไม่ดีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า มันบอกเป็นหมานะฮะเป็นไอ้ไม้นะฮะไอ้ไม้ ไม้อะไรไม่รู้ลืมแล้ว เรียบร้อยโดน Sandstorm ตายนะ ได้อยู่จริงๆ Sandstorm มันฆ่าไม่ได้นะแต่รู้สึกตัวนี้ฆ่าได้นะ เรียบร้อยฮะ <laughs> มีหาถามหาผมนะฮะผมยังไม่ได้สู้กับตัวนี้เลยครับเดี๋ยวแป๊บนึง เรียบร้อยครับ โอเค ผมลืมสู้กับไอ้นี่นะเฮ้ยตรงนี้มีไม่มีบอกเว้ยนึกว่าจะมีอะไรบอก ถึงประตูทางออกแล้วฮะออกปะ ก็ มาเพิ่มเลือดก่อน ผมอยากเห็นตังค์มากเลยตอนนี้ <laughs> ว่ามันจะเหมาะแก่การจับ part หน้าหรือเปล่านะ เราจะมาดูกันก่อน ตังค์นี่แหละ ประมาณนี้แหละได้เลยนะฮะ หมดแน่นอน <laughs> 57,000 นี่หมดแน่นอนครับ ก็ ต้องปิดคลิปแล้วแหละ ก็ <laughs> มีคนมาคอยช่วยเหลือเพียบเลยฮะ เราเรียกเราไปไหนอะ ผมขอปิดคลิปก่อนละกันนะฮะ ก็โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาทุกท่านที่เคยนะฮะ ก็เป็น part ที่ยากลำบากมากนะฮะ ต้องบอกว่า <laughs> ยิมนี้มันคือผู้นำยิมมันเลเวลสูงมากครับโปเกมอนนะ ราคานี้แบบ ยังไงอะไม่ใช่แบบ เลเวลสูงอย่างเดียว คือมันสู้ยากมากนะฮะ บอกเลยคือแบบต้อง ยัด skill ดีๆมากฮะ ก็ถือว่าผ่านมาได้แล้วนะฮะสำหรับยิมนี้นะ ยิมใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็เดี๋ยว part หน้าผมจะพาไป หาไททันละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอลาทุกท่านที่เคยนะฮะ ก็โอเคครับ GG บ๊ายบายครับผม part นี้ไม่ลืมขี่ hoverboard แล้วเว้ย